ต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่2กันนะคะ จงหาพื้นที่ของอาณาบริเวณซึ่งล้อมรอบด้วยกราฟ y เท่ากับ9ลบ x กำลัง2เส้นตรง x เท่ากับ0และเส้นตรง y เท่ากับ0นะคะอาณาบริเวณที่เราต้องการหาพื้นที่ก็คืออาณาบริเวณที่แรงเงาดังรูปนั่นเองนะคะนั่นก็คือล้อมรอบด้วยกราฟนี้นะคะ y เท่ากับ9ลบ x กำลัง2เส้นตรง x เท่ากับ0นะคะและเส้นตรง y เท่ากับ0นะคะพื้นที่ที่แรงเงาก็จะอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราจะใช้วิธีการเดียวกับตัวอย่างที่1นั่นก็คือแบ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมย่อยๆให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะเราจะเห็นว่า ช่วงของ x เนี่ยที่ทำให้เกิดอาณาบริเวณที่แรงเงาคือช่วงปิด 0 3 นะคะดังนั้นเราจึงจะดำเนินการตามกระบวนการในตัวอย่างที่1นั่นก็คือมีทั้งหมด3ขั้นตอนนั่นเอง ขั้นที่1นะคะ เราจะแบ่งช่วงปิด 0 3 ออกเป็น n ช่วงย่อยๆก่อนโดยแต่ละช่วงจะต้องมีความกว้างเท่ากันนะคะและแต่ละช่วงจะมีความกว้างเท่ากับเดลต้า x นั่นเองซึ่งเดลต้า x มีค่าเท่ากับจุดปลายของช่วงลบจุดเริ่มต้นของช่วงแล้วหารด้วย n นั่นก็คือ3ลบ0หารด้วย n หรือ3ส่วน n นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นแต่ละช่วงย่อยที่เราแบ่งนะคะจะเริ่มจาก0นะคะตัวแรกตัวที่2 3ส่วน n ตัวที่3 6ส่วน n ไปเรื่อยๆจนถึง3คูณ n ลบ1ส่วน n และสุดท้ายคือ 3n ส่วน n หรือเท่ากับ3นั่นเองนะคะซึ่งถ้าเราเขียนแบ่งบนเส้นจำนวนเราก็จะเห็นว่าเราเริ่มจาก0 3ส่วน n 6ส่วน n 9ส่วน n ไปเรื่อยๆจนถึง 3n ลบ1ส่วน n และตัวสุดท้ายก็คือ3นะคะ เมื่อเราแบ่งช่วงย่อยๆนะคะบนช่วงปิด 0 3 เสร็จแล้วขั้นที่2เราก็จะมาเลือกจุดจุดหนึ่งบนช่วงย่อยนั้นนะคะในที่นี้เราจะเลือกจุดปลายทางขวาของแต่ละช่วงย่อยเพื่อให้ง่ายแก่การคำนวณนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อกี้เราได้ความกว้างตรงนี้คือฐานนะคะความกว้างของฐานต่อไป f ของ3ส่วน n ก็จะเป็นความสูง f ของ6ส่วน n ก็จะเป็นความสูงของรูปที่2 f 9ส่วน n ก็จะเป็นความสูงของรูปที่3นะคะไปเรื่อยๆดังนั้น Sn หรือผลบวกของพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยจะมีค่าเท่ากับผลบวกของพื้นที่รูปที่1บวกด้วยพื้นที่รูปที่2 บวกไปเรื่อยๆจนถึงพื้นที่รูปสุดท้าย นะคะนั่นก็คือแต่ละรูปมีความกว้างเท่ากับ3ส่วน n รูปแรกความสูง f 3ส่วน n นะคะรูปที่2เช่นเดียวกันกว้าง3ส่วน n แต่สูง f 6ส่วน n นะคะไปเรื่อยๆจนถึงรูปสุดท้ายกว้าง3ส่วน n เช่นเดียวกันแต่ความสูง f 3n ส่วน n นั่นเองนะคะ จากนั้นทำการจัดรูป Sn ต่อนะคะ นั่นก็คือ แทนค่า f 3ส่วน n นะคะแทนค่า f 3ส่วน n ซึ่งก็จะได้ว่าจากฟังก์ชันของเรา y เท่ากับ9ลบ x กำลัง n ใช่ไหมคะ f 3ส่วน n ก็จะเท่ากับ9ลบ3ส่วน n กำลัง2นะคะ f 6ส่วน n ก็จะเท่ากับ9ลบ6ส่วน n กำลัง2ไปเรื่อยๆจนถึง f 3n ส่วน n ก็จะเท่ากับ9ลบ 3n ส่วน n กำลัง2นะคะตรงนี้อธิบายนิดนึงเนื่องจาก f(x) เท่ากับ9ลบ x กำลัง2นะคะเมื่อเราแทน f นะคะของ xi แต่ละจุดแล้วนะคะก็ทำการจัดรูปต่อ ซึ่งเมื่อเราจัดรูปต่อเราก็จะได้ว่าเท่ากับ3ส่วน n ดึงออกมาข้างนอกเนื่องจาก3ส่วน n เป็นตัวร่วมของแต่ละพจน์นะคะเมื่อเราดึง3ส่วน n ออกมาข้างนอกในวงเล็บก็จะเหลือ9ลบ3ส่วน n กำลัง2บวกด้วย9ลบ6ส่วน n ทั้งหมดกำลัง2บวกไปเรื่อยๆจนถึง9ลบ 3n ส่วน n ทั้งหมดยกกำลัง2จากนั้นนะคะเราจะเห็นว่าแต่ละพจน์มี9บวก9บวก9ไปเรื่อยๆ n พจน์เพราะฉะนั้นเรารวมกันเราก็จะได้เท่ากับ 9n นะคะลบ 3n กำลัง2ลบ 6n ทั้งหมดกำลัง2ลบไปเรื่อยๆจนถึง 3n ส่วน n ทั้งหมดยกกำลัง2นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเห็นว่า เราสามารถจัดรูปนะคะ ได้อีกนั่นก็คือ3ส่วน n คือ3คูณด้วย1ส่วน n 6ส่วน n คือ3คูณด้วย2ส่วน n และไปเรื่อยๆจนถึง 3n ส่วน n ก็คือ3คูณด้วย n ส่วน n นั่นเองนะคะซึ่งก็จะได้ว่าเท่ากับ 3n คูณด้วย 9n ลบตรงนี้เราดึง 3n จากแต่ละพจน์ออกมาค่ะ 3n ทั้งหมดยกกำลังสองก็จะได้เท่ากับ3ส่วน n ทั้งหมดยกกำลังสองคูณด้วย1กำลังสองบวก2กำลังสองบวกไปเรื่อยๆจนถึง n ยกกำลังสองนั่นเอง นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็คือซิกมาของ n กำลังสองนั่นเองใช่ไหมคะนักเรียน เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า Sn มีค่าเท่ากับ3ส่วน n คูณด้วย 9n ลบตรงนี้กำลังสองทั้งเศษและส่วนก็จะได้เท่ากับ9ส่วน n กำลังสองตรงนี้ซิกมาของ n กำลังสองก็จะมีค่าเท่ากับ n คูณด้วย n บวก1คูณ 2n บวก1แล้วหาร 6 ค่ะ จากนั้น จัดการกระจายเอา 3n คูณเข้าไปนะคะ เริ่มจาก 3n 3ส่วน n นะคะ คูณ 9n n ตัดก็จะมีค่าเท่ากับ 27 3n คูณพจน์ที่ 2 นะคะ 3 กับ 6 สามารถตัดทอนกันได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ 3 1 3 3 2 6 n กับ n ตัดกันได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะเหลือ 9 คูณด้วย n บวก1 คูณด้วย 2n หารด้วย 2n กำลังสองนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะ เราจัดรูปต่ออีกสักนิดนึงเพื่อให้ง่ายแก่การหาลิมิต เนื่องจากขั้นตอนต่อไปนักเรียนจะต้องหาลิมิตของ Sn ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะได้เท่ากับ 27 ลบ 9 ส่วน 2 คูณด้วย n บวก 1 หาร n และคูณด้วย 2n บวก 1 หาร n นะคะ นั่นก็คือมีค่าเท่ากับ 27 ลบ 9 ส่วน 2 คูณด้วย 1 บวก 1 ส่วน n และคูณด้วย 2 บวก 1 ส่วน n นั่นเองค่ะ เมื่อเราได้ Sn อยู่ในรูปที่ง่ายแก่การหาลิมิตแล้วนะคะ ขั้นที่ 3 เราก็จะหาลิมิตของ Sn เมื่อ n เข้าใกล้ infinity นั่นเองนะคะ นั่นก็คือหาลิมิตของ 27 ลบ 9 ส่วน 2 คูณ 1 บวก 1 ส่วน n คูณด้วย 2 บวก 1 ส่วน n นั่นเองนะคะ เมื่อ n เข้าใกล้ infinity เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะเห็นว่าลิมิตของมันก็จะมีค่าเท่ากับลิมิตของ 27 ก็คือ 27 ลบด้วยลิมิตของ 9 ส่วน 2 ซึ่งก็คือ 9 ส่วน 2 คูณด้วย 1 บวก 1 ส่วน n นะคะ นั่นก็คือ 1 บวก 0 นั่นเอง ก้อนนี้มีค่าเท่ากับ 0 เนื่องจาก n เข้าใกล้ infinity นะคะ 1 หารจำนวนที่มากๆ ยิ่งมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเข้าใกล้ 0 เท่านั้น เพราะฉะนั้นก้อนนี้จึงมีค่าเท่ากับ 1 บวก 0 หรือ 1 นั่นเอง และสุดท้ายลิมิตของพจน์สุดท้ายนะคะ ลิมิตของพจน์นี้ก็คือลิมิตของ 2 บวกด้วย 1 ส่วน n ซึ่งเช่นกันค่ะ ลิมิตของ 1 ส่วน n เมื่อ n เข้าใกล้ infinity ก็มีค่าเท่ากับ 0 เช่นกัน ดังนั้น 2 บวก 0 จึงเท่ากับ 2 เพราะฉะนั้นเราจึงได้ว่าลิมิตของ Sn มีค่าเท่ากับ 27 ลบ9ส่วน2คูณด้วย1คูณด้วย2ซึ่งมีค่าเท่ากับ 18 นะคะ ดังนั้นเราจึงได้ว่าพื้นที่ใต้กราฟของเราที่เราต้องการนะคะอาณาบริเวณที่เราต้องการมีพื้นที่เท่ากับ 18 ตารางหน่วยนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ พื้นที่ของอาณาบริเวณซึ่งล้อมรอบด้วยกราฟ y เท่ากับ9ลบ x กำลัง2เส้นตรง x เท่ากับ0และเส้นตรง y เท่ากับ0จึงมีค่าเท่ากับ 18 ตารางหน่วยนั่นเองนะคะ ตรงนี้เราสรุปนิดนึง จากตัวอย่างที่2พื้นที่ของอาณาบริเวณซึ่งล้อมรอบด้วยกราฟ y เท่ากับ9ลบ x กำลัง2เส้นตรง x เท่ากับ0แล้วก็เส้นตรง y เท่ากับ0เราสามารถเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ของปริพันธ์ของ9ลบ x กำลัง2เทียบกับ x เมื่อ x มีค่าตั้งแต่0จนถึง3นั่นเองค่ะ